นี่ค่ะ เสื้อผ้าเยอะมาก ใครสนใจเสื้อผ้ามือสองนะคะ สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ตามชื่อคลิปเลยอยู่บ้านยาวๆ ช่วงนี้ทำอะไรบ้าง ไปดูกันเลย เริ่มจากตื่นเลยนะคะ ช่วงนี้คือนอนหลับสบายมาก ถ้าพัดไม่มีงานที่ต้องถ่ายตอนเช้านะคะ ก็จะไม่ตั้งนาฬิกาปลุกเลยค่ะ ทุกวันเนี่ยจะตื่นเองด้วยความเคยชินประมาณ 7-8 โมงนะคะ อย่างวันนี้ก็ตื่นประมาณ 8 โมงกว่าๆค่ะ ก็จะนอนเล่นมือถือกลิ้งไปกลิ้งมาแล้วก็นอนต่อค่ะ
2 hours later.
ตื่นมาอีกทีก็ประมาณ 10 โมงกว่าๆค่ะ ก็จะนอนเล่นโทรศัพท์ไปก่อนสักพักนะคะ แล้วก็ไปอาบน้ำค่ะ
15 minutes later.
กิจกรรมหลักของพัดวันนี้นะคะ ก็คือการตัดต่อคลิปค่ะ เวลาพัดทำงานนะคะ จะต้องมีสมาธิมากๆพัดจะแบบไม่ชอบเปิดเพลงนะคะ จะชอบแบบอยู่เงียบๆเวลาทำงานนะคะ ช่วงนี้นะคะก็จะอยู่บนห้องนอนเยอะหน่อยนะคะยกเว้นตอนไปหาอะไรกินก็จะลงไปข้างล่างนะคะพอจะลงไปข้างล่างนะคะ ก็ประมาณบ่ายๆเลยค่ะ ช่วงนี้ขอทำ IF ก่อนนะคะ เวลาอยู่บ้านไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย ไม่ค่อยได้เดินไปไหนนะคะลดน้ำหนักโดยวิธีนี้แหละค่ะ ส่วนตอนนี้นะคะขอไปทำงานก่อนนะคะทุกคน ปวดไหล่ ตอนนี้นะคะก็ตัดงานเสร็จไปแล้วครึ่งนึงนะคะ ขอพักก่อน จะบอกว่าพักหลังๆเนี่ยพัดชอบอยู่ในห้องนอนนะคะ แต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยจะไม่อยู่ในห้องนอนเลยทุกคน เพราะว่าพัดเนี่ยเป็นภูมิแพ้แล้วในห้องอะเสื้อผ้าเยอะมากทำให้มีฝุ่นเยอะมากนะคะ หลายๆคนอาจจะยังไม่เชื่อนะคะ ว่ามันเยอะมากแค่ไหน เดี๋ยวจะพาไปดูห้องเก็บเสื้อผ้าค่ะ ไปดูกัน นี่ค่ะ เสื้อผ้าเยอะมากแหล่งรวมฝุ่นดีๆนี่เอง ทุกคนดูสิอ่ะมันยังไม่หมดมันมีอยู่ในตู้อีก นี่ค่ะ ใครสนใจเสื้อผ้ามือสองนะคะ สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะคะ บ้านจะถล่มอยู่แล้วเสื้อผ้าเยอะมาก แต่ช่วงนี้นะคะ รู้สึกว่าหายใจโล่งขึ้นแล้วก็สดชื่นขึ้นเยอะมากเลยค่ะ เพราะว่าพัดเพิ่งไปถอยเครื่องกรองอากาศรุ่นใหม่มาค่ะ นี่เลยที่ทุกคนเห็นอยู่ข้างๆกันตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือเครื่องกรองอากาศรุ่นใหม่ของ Dyson ค่ะ คือก่อนหน้านี้พัดทำ research มาเยอะมาก ซื้อเครื่องกรองอากาศยี่ห้อไหนดีรุ่นไหนดีนะคะ จนมาจบที่รุ่นนี้นะคะ เพราะว่าพัดเห็นรีวิวเยอะมากๆว่ามันดีนะคะ แล้วพอเรามาใช้สักพักอะมันก็ดีจริงๆทุกคน Dyson ตัวนี้นะคะ เป็นรุ่นใหม่เลยค่ะ ชื่อว่ารุ่น Purifier Cool Formaldehyde ค่ะ ที่พัดชอบรุ่นนี้เป็นพิเศษเลยนะคะ ก็คือ 1 เสียงมันเบามากอย่างที่พัดบอกไปนะคะ ว่าเวลาพัดทำงานอ่ะมันจะต้องมีสมาธิมากๆนะคะ จะไม่ชอบให้แบบมีเสียงดังเลย ซึ่งเครื่องกรองอากาศรุ่นนี้ตอบโจทย์มากเพราะว่ารุ่นนี้นะคะเขาทำให้เสียงเบาขึ้นถึง 20% เลย ยิ่งเวลาเปิด sleeping mode นะคะ คือไม่มีเสียงเลยคือกริบมากสบายหูมากนะคะพัดเป็นคนที่เวลานอนอ่ะหลับยากมาก ถ้าเกิดแบบมีเสียงกิ๊กกิ๊กกึกกึกนิดนึงอ่ะคือแบบจะนอนไม่หลับทั้งคืนเลยอ่ะเป็นคนเกิดมามีกรรมนะคะ นอนหลับยาก ตัวนี้เนี่ย work มากเพราะว่าเขามีนวัตกรรมดักจับฝุ่น
สารก่อภูมิแพ้ ไวรัส H1N1
สารมลพิษขนาดเล็กนะคะ ถึง PM 0.1 เลย ซึ่งมันเล็กมากเลยทุกคน แต่ว่าเครื่องนี้สามารถดักจับได้อะแล้วอีกข้อหนึ่งที่พัดเลือกรุ่นนี้มานะคะ ก็คือเรื่องสารฟอร์มาลดีไฮด์ค่ะทุกคน หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะคะว่าสารนี้มันคืออะไร คือสารเนี่ยมันจะมาอยู่ตามเครื่องนอน เครื่องเฟอร์นิเจอร์ที่อยู่ในห้องนอนเรานะ มันก็จะกระจายออกมาตามพื้นนะคะ เวลาเราเดินเดินสารเนี่ยมันก็จะฟุ้งขึ้นมานะคะทำให้เราเนี่ยเผลอสูดดมไปโดยที่เราไม่รู้ตัวเลย เพราะว่าสารนี้มันมองไม่เห็นอะเนาะทุกคน แต่ว่าเจ้าเครื่อง Dyson Purifier Cool Formaldehyde รุ่นนี้นะคะ เขาสามารถดักจับสารนี้ได้ดีเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวเครื่องกันบ้างดีกว่าค่ะ ที่ชอบมากๆอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือดีไซน์เขาดูสวยหรูดูดีมากทำให้ห้องเราน่าอยู่มากขึ้นค่ะ ตัวเครื่องเขามีเทคโนโลยี Air Multiplier มีเซ็นเซอร์คอยวิเคราะห์อากาศรอบตัวเรา และมีจอ LCD แสดงผลแบบเรียลไทม์ค่ะ เดี๋ยวพัชจะลองฉีดน้ำหอมใกล้ๆเครื่องฟอกอากาศดูว่ามันจะแสดงผลออกมาเป็นยังไง
เห็นไหมคะ มันจะขึ้นทันทีเลยว่ามีค่าสารมลพิษเพิ่มขึ้น
สามารถดูในตัวเครื่องหรือว่าในแอป Dyson Link ก็ได้นะคะ และสมมุติถ้าเกิดเราไม่อยู่ที่ห้องนะคะ เราก็สามารถใช้ตัว Dyson Link เนี่ยเช็คค่าอากาศได้ตลอดเวลาเลยทำให้เราเนี่ยมั่นใจได้ว่าห้องนอนของเราจะมีอากาศที่บริสุทธิ์อยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ หิวมาก เดี๋ยวค่อยมาทำงานต่อค่ะ
We found love.
หลังจากกินข้าวเสร็จนะคะเราก็กลับมาตัดงานต่อค่ะ ตอนนี้ก็จะตัดเสร็จแล้วทุกคน คือแบบเมื่อยมือปวดหลังมากต้องการนอน ให้ทุกคนมาใกล้จะได้ยินเสียงกระดูกกรอบแกรบนะคะ ต้องการร้านนวดมากตอนนี้
Now you got that something in the way you smile. I see that spark.
ตอนนี้นะคะก็ทำงานเสร็จแล้วเวลาที่เหลือก็นั่งนั่งนอนนอนดู YouTube วนไปค่ะ แป๊บๆก็หมดวันหนึ่งแล้วนะ วันวันหนึ่งอ่ะผ่านไปเร็วมากเลยทุกคนช่วงเนี้ย
5 hours later.
เย้ว้ามาที่กลางคืนเลยนะคะ กิจกรรมก่อนนอนวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะมาร์กหน้าค่ะ แล้วก็ออกกำลังกายหมุนฮูลาฮูปสัก 15 นาทีนะคะ เสร็จแล้วก็คงจะนอนเลย ช่วงนี้นะคะ ก็รู้สึกว่านอนหลับง่ายขึ้นค่ะ แล้วก็พวกภูมิแพ้ที่เป็นก่อนนอนเนี่ยก็น้อยลงจริงๆ พัดว่าเครื่องกรองอากาศเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่ทำให้เรามีสุขภาพที่ดีได้นะคะ ใครที่กำลังมองหาเครื่องกรองอากาศดีๆใช้สักตัวนะคะ พัดก็แนะนำ Dyson Purifier Cool Formaldehyde ตัวนี้เลยค่ะ ให้ดูกราฟอากาศในตอนนี้นะคะ เป็นไงคะ อากาศดีสุดๆไปเลย ส่วนวันนี้พัดต้องขอตัวไปนอนก่อนนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย